เอาละฮะจอมน็อกเอาท์
ปิดท้ายเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับ
กับหมัดอันตรายมาเจอกันบนสังเวียน hardcore แล้วเนี่ย
มาดูช็อตน็อกสุดโหดของมวยคู่นี้กันครับ
โอ้โห อันนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะผมว่ามีน็อกแน่นอนครับผม Introducing first from
64 กิโลกรัม
the blue corner at 19 years of age with a fight record of 19 fights, 13 wins and 6 losses.
นักมวยจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
คนนี้นะครับ บูบุกตะลุยทุกสถานการณ์อาวุธหนักหน่วง อย่างที่บอกครับ มีดีที่หมัด Representing China Mao Wu Ta
เมาอูตา วัย 19 ปีครับสูง 173 เซนติเมตร
และสำหรับนักชกในมุมแดงของเราอายุ 23 ปีครับ ชกมาแล้ว 69 ครั้ง ชนะมา 48 แพ้มา 19 ครั้งนะครับผม คนนี้นาราชา Knockout คนใหม่ หมัดหนักเข่าโหดบูสู้ดุดัน จากพัทลุง ประเทศไทย พันฤทธิ์ไดมอนด์98
เอาละครับใต้สายโหดตัวจริงเสียงจริงครับ23 ปี168ครับ เจอกับดาวรุ่งจากเมืองจีนครับหนาใหญ่สูงเด็กกว่าสดกว่าครับครับ เป่าตัวครับสิทธิชัยอินเอียดเดี๋ยวดูครับ หล่นไม่หล่นครับโดนลูกไหนครับ
ระบือดือยาราชา Knockout จากพัทลุงนะครับพันวิจัยมอน98สายลวงขวาลงครับเอายังไงครับโอ้โหเจอซ้ายทีเดียวครับไปเลยครับลำตัว โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งนาทีครับ
ไม่ไหวครับดูท่าแล้ว คว่ำหน้าไปแล้วครับ โอ้
โอ้โห
โหนี่แหละครับเผลอไม่ได้ครับ โอ้ยังไม่ทันเหงื่อซึมเลยครับพันฤทธิ์ ว่านวดน้ำมันพันมือใช้แรงเยอะกว่านี้ครับ warm up แต่อย่างว่าครับ เราเป็นผู้บรรยายครับเราไม่ได้เป็นคนโดนครับเดี๋ยวดูภาพช้าที
หมัดตัดลำตัวครับหมัดตัดลำตัวแรงจริงๆครับพันฤทธิ์ไดมอนด์98
อาวุธแรงอยู่แล้วครับแรงทุกลูกนะครับพันฤทธิ์ไดมอนด์98ราชา Knockout ใต้สายโหดครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห จังหวะจะถอยหลังพอดีครับ โดนเข้าไปนี่มันช็อตเลยครับแม่เป่าตุกก็ขวางไว้นะครับ ค่อยๆมาครับปักเข้าไปครับ ค่อยๆผะอืดผะอมผะอืดผะอมผะอืดผะอมครับจะเข้าไปชาร์จแน่ดีไม่โดนครับ
ดูกันในมุมครับหมัดซ้ายครับ
โอ้โหจังหวะถอยหลังพอดีนะครับ มันไม่ทันระวังไม่ทันเกรงกล้ามเนื้อแล้วครับ ตัด ชายโครงซี่สุดท้ายแบบนี้แหละครับ มันจะไม่เหลืออะไรล่ะครับ
โอ้ หมัดนี้หมัดเดียวกันกับเขาทรายกาแล็กซี่น็อกดองฮุนลีจากเกาหลีใต้นะครับซ้ายแบบนี้เลยครับ
And your winner by way of knockout, Red.
มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วครับพันฤทธิ์ไดมอนด์98ครับน็อกเหมาอูตาไปได้ในยกแรก